ข้าวผัดอะไรอ่ะ
คอยดูนะ
เออ ใครไม่อิ่มไปเติมลูก ใครไม่อิ่มไปเติมเลย ทานเยอะๆ เติมได้ นะนะ เอ้ย ข้าวติด เอาทานข้าว อินเตอร์ เดี๋ยวนี้ทำไมน้อยลงล่ะเจ้า โฟร์แมน ตักข้าวใส่ปากลูก โฟร์แมน ตักข้าวใส่ปากได้แล้วท่าน นั่งยิ้มอยู่นั่นแหละ ออดิวเนี่ยลองจิ้มดูลูก ออดิว ออดิวลองจิ้มดู เอาไก่มาจิ้มเนี่ยอร่อย ไก่ทอดลูก ไก่ทอด อัญชันนั่งดีๆ ลูก นั่งลง เดี๋ยวหงายหลัง ไม่เผ็ดหรอก มันหวานๆ ลูก หวานๆ ทานได้
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ นะบอกว่าไม่เผ็ด
หนูก็ไม่เผ็ด
ค่ะ โอ้โห ต้นน้ำก็ไม่เผ็ดเหรอ ไม่เผ็ดเหมือนกันเหรอ
หนูก็ไม่เผ็ด
เลย เก่งมาก
แต่
โอ้ โอ้ ทำไมเก่งจังเลยเนี่ย เป็นคนเก่งหมดเลย ไม่เผ็ดสักคนหนึ่งเลย
หนูก็ไม่เผ็ด
หนูก็ไม่เผ็ดเลย โอเคค่ะ
หนูก็ไม่เผ็ด
ค่ะ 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 ทานเลย ทานเลยลูก ทานเยอะๆ
หนูเอาซอสเอง
เพราะว่าอะไรลูกเขาเล่นทราย
อินเตอร์ทำไมวันนี้ทานน้อยจัง เยอะๆ ลูก ตักข้าว ทำไมวันนี้เอื่อยๆ นาน่าหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมน่ะ อร่อยจังเลย ใครหมดแล้วไปเติมลูก เติมได้ไม่จำกัด
หมุนไปหมุนมาเดี๋ยวได้ตกโต๊ะเด้ เออ
เอ้า ไหนไหนหมดแล้ว หมดหรือยัง ใครหมดแล้วไปเติมได้เลยค่ะ ทานเยอะๆ เลยค่ะ เอาให้แก้มป่องของครูเลย เอาให้แก้มป่องของครูเลยนะ ดีไหมรัตนา อ้าว หมดหรือยัง ยังไม่หมดลูก ทานให้
มา มันก็สิบ่ได้ต่อเนื่องเนาะ เราหยอดตากันยาก
ทำไมเก่งจังเลย น้ำกินหมดเกลี้ยงเลย น้ำ เอาไก่อีกไหม
ครูนวลหยุดบ่
คุณนวลไปประชุมค่ะ น้ำเอาไก่มา เดี๋ยวเติมไก่ น้ำภูมิใจมากเลย น้ำกินข้าวหมดอะ 2 วันแล้วนะ น้ำกินข้าวเก่งอะ เออ กินเลยลูก กินเยอะๆ ใครไม่อิ่มเติมเลยนะ อ้าว ไม่อิ่มเติมได้เลยลูก เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม จะได้โตๆ เออ กินเก่งๆ จะได้โตไวๆ 2 วันแล้วเนี่ย กัปตันกินหมดอยู่แล้วเธออะ สองถาดแล้ว วันนี้ต้นข้าวก็เก่งนะเนี่ย ต้นข้าวเติมลูก นานะสองถาดทุกวัน ปานวันนี้เป็นไง ปานได้เติมยัง เอาอีกไหมลูก มีตังค์เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหม เติมค่ะ เติมเลย เติมรอบสองแล้ว แม่หยิมก็เติมรอบสามนะคะ ดิวก็ต้องมาทำให้ดูก่อนนั่น ออดิวต้องตักข้าวด้วยลูก ตักข้าวใส่ปากด้วย
แล้วก็ไปซื้อเร็ว
อ้าปากใส่ปาก เออ กินอย่างนี้ กินข้าวด้วย กินไก่ด้วย จิ้มน้ำจิ้มลูกไป เนี่ย จิ้มน้ำจิ้มนิดนึง
เหมือนหนูแต่ละมื้อ โอ้ย
ไม่เอาแบบ <laughs> นานายกถาดเลยลูก ขนมก็เติมได้ เติมได้ทุกอย่างเลย
กินดีด้วย
อย่ากินแล้วให้หมาอ้วนลูก ต้องกินแล้วเราอ้วน <laughs> กินแล้วเราแข็งแรง อย่าไปเททิ้ง ใครจะเติมของหวานเติมได้นะ มีอีกเยอะแยะลูก เอาข้าวอีกไหมนะ เอาข้าวไหมลูก เอาไหม